มันจะมีเครื่องมือหรือพารามิเตอร์สอบเทียบบางตัวที่กรมวิทยาศาสตร์บริการเท่านั้นที่ทำได้ ทุกอย่างมันมีค่าความไม่แน่นอนเกิดขึ้น สอบเพื่อเทียบกับอะไร
Deep Talk Podcast เพราะวิทยาศาสตร์จะช่วยขยายมุมมองของทุกคนให้กว้างขึ้น
เมื่อเช้ากินข้าวมายังครับพี่โกครับ
กินแล้วค่ะ น้องรักอะคะ
ฮะ
กินยัง
<laughs> กินแล้วนิดหน่อยพอดี
พี่แอบเห็นน้องรักเดินผ่านพี่ไป
ใช่ไปซื้อข้าวไข่เจียวมาเพราะว่า
เออแต่พี่ทักแล้วน้องรักอาจจะรีบหิว
อ๋อเหรอ ท้องเสียนิดหน่อยวันนี้ ไม่ค่อยสมบูรณ์
ไม่เป็นไรไม่บอกก็ได้
แต่เพื่อรายการเนี่ยต้องมานะครับ
โอเคโอเคได้จ้ะ
วันนี้จะชวนพี่กบมาคุยเกี่ยวกับจริงๆผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญ
อ่าฮะ
ที่ทุกๆคนอาจจะมองข้ามไปนั่นก็คือระบบวัดเครื่องวัดต่างๆของโลกแล้วกันเพราะว่าอย่างการวิวัฒน์หรือการทำงานหรือการใช้ชีวิตประจำวันของเราทุกวันเนี่ยนะมันจะมีการวัดเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความยาวน้ำหนักทุกอย่างเลยในโลกนี้ใช้การวัดหมดเลย
อืม อืม ค่ะ อืม อืมอืม อืม
นาฬิกาทุกอย่างเลยหรือแม้กระทั่งถ้าพูดถึงเรื่องสุขภาพ นะเรื่องการแพทย์
อ่า
เครื่องวัดต่างๆใกล้ตัวก็คือความดันอะไรเงี้ยเครื่องวัดออกซิเจนหรือแม้กระทั่งไปพบหมอเขาก็จะเจาะเลือดเราไปวัดทุกอย่างคือการวัดหมดเลย
ใช่ใช่ ใช่ ในชีวิตประจำวัน
ใช่ ก็เลยจะชวนพี่กบมาคุยว่าในฐานะที่พี่กบอยู่ในเรื่องของการสอบเทียบพวกนี้คือทุกคนจะไม่เห็นความสำคัญของมันว่า แล้วเราจะเชื่อได้ยังไงว่าการวัดเนี่ย มันเที่ยงตรงมันแม่นยำแค่ไหน
อืมอืม
อันนี้ผมเปิดหัวมาให้อยากให้พี่กบอธิบายนิดนึงว่า ระบบพวกนี้เรามีวิธีการทดสอบหรือสอบเทียบยังไงบ้าง
อืมฮึอืมฮึ
ครับ
โอเคจริงๆแล้วน้องรักเนี่ยก็ติดต่อมาแล้วเนอะว่าแบบอยากจะคุยเรื่องของการวัดการสอบเทียบ
ครับ
ซึ่งสำหรับตัวพี่เองอ่ะพี่ก็คือทำงานอยู่ใน ด้านการสอบเทียบมานานโอเคนะตอนเนี้ย ถ้าหากจะพูดถึงเรื่องของการสอบเทียบจริงๆต้องย้อนกลับไปเรื่องของว่าการวัดที่น้องรักบอกแหละว่าเรามีเครื่องมือวัดที่ใช้ในชีวิตประจำวันเต็มไปหมด
ครับ
ใช้ในทางด้านวิทยาศาสตร์ในห้องแลบ ใช้ในภาคอุตสาหกรรมใช่ไหมคะหรือแม้กระทั่งในชีวิตประจำวันไปหาคุณหมอโรงพยาบาลไปซื้อขายสินค้า แบบนี้
อืม
ถามว่าเหล่านี้ เราจะมีการซื้อขายเราจะมีการรู้ค่าต่างๆเนี่ยมันใช้เครื่องมือวัด
ครับ
ใช่ไหมคะอยากรู้ว่าเครื่องมือวัดนั้นอ่านค่าได้ถูกต้องแค่ไหนผลที่ได้มันถูกต้องแค่ไหนอ่ะ
ใช่
อยากจะรู้ว่ามันถูกหรือผิดให้นึกถึง การสอบก็ได้
ครับ
สมมุติว่ามีเด็กนักเรียน เราอยากจะรู้ว่าเด็กคนนี้ มีความเข้าใจถูกต้องหรือไม่เราก็จัดข้อสอบขึ้นมา
อืม
ให้มองเนอะว่าข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ในศาสตร์ของเรื่องของการสอบเครื่องมือ เราใช้คำว่ากิจกรรมที่เรียกว่าสอบเทียบ
อ๋อ
ใช่ไหมสอบเทียบคล้ายๆสอบแต่เราอยากจะสอบอะไรเราอยากจะสอบเทียบเราอยากจะสอบเครื่องมือวัดก็จะเป็นสอบเทียบเครื่องมือวัด
อ่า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 
เราอยากจะสอบเทียบตัว standard มาตรฐานการวัด ก็เป็นสอบเทียบตัว standard
อ๋อเดี๋ยวนะ
คือมันไม่ได้จำกัดเฉพาะเครื่องมือ
ครับก็คือนอกจากจะสอบเทียบเครื่องมือวัดยังสอบเทียบสิ่งที่จะวัดเครื่องมือวัดอีกทีหนึ่งด้วยโอ้โห
ใช่ใช่คือเพราะฉะนั้นหลังคำว่าสอบเทียบเนี่ยอยากจะสอบเทียบอะไรบ้างระบบการวัดหรือตัวเครื่องมือวัดหรือเป็นค่าแบบสารอ้างอิง
ครับ อืม
standard อย่างนั้น
ครับ
แต่วิธีการสอบเทียบอ่ะเราคำว่าสอบมีไปแล้วต้องมีชุดข้อสอบแล้วมันตามด้วยคำว่าเทียบ
อ่าอ่า
สอบเพื่อเทียบกับอะไร
ครับ
จริงไหมตอนนี้เวลาเรานึกถึงนักเรียนอีกเราทำข้อสอบแล้วจะรู้ได้ไงว่าเด็กคนนี้เขามีความเข้าใจถูกต้อง
อ่า
มันก็ต้องมีคล้ายๆมีเกณฑ์มีมาตรฐานอะไรที่จะบอกว่าข้อนี้ที่ถูกต้องคืออะไร แล้วเด็กสอบถูกหรือผิดแบบนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องกิจกรรมการสอบเทียบเนี่ยตัวเครื่องมือวัดหรือตัวมาตรฐานการวัดพวกนี้จะถูกสอบโดยเทียบ กับ
อืม
ตัวมาตรฐานที่รู้ค่าแน่นอนแล้ว
อืม
มันก็เลยเป็นคำว่าสอบเทียบมารวมกัน
อ่า
โอเคไหม
นั่นแสดงว่าไอ้สิ่งที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี้ยเครื่องวัดต่างๆเนี่ยมันถูกสอบเทียบ
อืมอืม สอบเทียบ
ทั้งสอบและเทียบ มาตลอดเพื่อให้มันเกิดความแม่นยำ
อืม ใช่
อืม
อ่ะจริงๆคือบางคนถ้าไปลอง search ดูหรือไปอ่านตำราอาจจะเจอว่าการสอบเทียบคือเป็นกระบวนการกิจกรรมตรวจสอบความถูกต้องของเครื่องมือวัด
ครับ ครับ อ่า
นะถ้าจะเจอแบบนั้นโดยมีการเปรียบเทียบกับตัวมาตรฐานอ้างอิง
อ่า อ่าแต่มันอ่านแล้วมันจะไม่เข้าใจผมอะอ่าใช่ผมมั่นใจว่าคนธรรมดาจะไม่เข้าใจแต่ถ้าพี่กบอธิบายอย่างเมื่อกี้พูดถึงการสอบ
มันจะดูไม่เข้าใจเออ เออ ใช่
ก็มีทั้งการสอบและการเทียบกับมาตรฐานอย่างเงี้ยเราจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยเออมันเป็นยังไง
สอบเด็กอืม เราต้องการสอบไปเพื่ออะไรรู้ว่ามันถูกหรือผิด
ครับ ใช่
แต่การสอบนี้มันต้องเทียบเทียบกับอะไรเออ
แล้วทีนี้พูดถึงความสำคัญของมันนะพี่กบ
อืมอืม
ในระดับประเทศเราอะทำไมต้องมีหรือว่าเราใช้เลยได้ไหมเราใช้ของโลกได้ไหมหรือว่าทำไมต้องมีที่เรา
อ่าโอเค ทำไมต้องมีเรื่องของการสอบเทียบเครื่องมือวัดเกิดขึ้นอ่าโอเคเอางี้แล้วกันเวลาเราไปซื้อของ
ครับ ใช่ใช่ ครับ
ง่ายๆเลยไปแบบไปซูเปอร์แล้วเราไปแบบซื้อของที่ต้องมีการ
ครับ
จ่ายเงินตามค่าน้ำหนัก
อืม
อ่าเรามั่นใจไหมว่าอะสมัยก่อนจะได้ยินนะโกงตาชั่งโกงตาชั่ง
อ่าฮะ
เออเรามั่นใจในตัวเครื่องมือนั้นแค่ไหน
อ่า
ว่าไอ้เครื่องชั่งน้ำหนักที่มันใช้ชั่ง มันถูกต้องใช่ไหมคะตอนเนี้ยมันก็เลยต้องมีกิจกรรมสอบเทียบขึ้นมาเพื่อยืนยันว่าเครื่องมือวัดตัวนั้นเนี่ยมันอ่านค่าได้
อืมอืม
ถูกต้องหรือผิดพลาดไปเท่าไหร่
อ่า
กระบวนการเนี้ย ท้ายที่สุดแล้วมันจะได้ค่าออกมาว่าเป็นค่าผิดพลาดไปเท่าไหร่และเราสามารถที่จะเอาค่านี้ไปปรับแก้ค่ากับตัวเครื่องมือวัดให้อ่านตรงได้ในสำหรับบางเครื่องมือนะ
อ่า เดี๋ยวก่อนนะอย่างผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างถ้าไปตลาดก็คือเขาจะมีตุ้มเหล็ก
อืม อ่าอ่าใช่ใช่
สมมติสมมติ1กิโลในการวางเข้าไปที่ตาชั่ง
อืม อันนี้เคยเห็นใช่ไหม
เคยเห็น
อืมอืม
ก็คือถ้าเท่าที่พี่กบบอกก็คือเราต้องเอาตุ้มเหล็กนั้นไปเทียบว่าตาชั่งเนี่ยได้มาตรฐานไหม
ใช่ตุ้มเหล็กตัวนั้นเนี่ยจะมีค่าที่แน่นอนและถือว่าเป็นมาตรฐานและตุ้มน้ำหนักนั้นอะ
อ่า อ่า แล้ว แล้วถ้าพี่กบบอกก็คือมันจะมีเครื่องมือที่วัดไอ้ตุ้มเหล็กนี่อีกทีว่า
ตุ้มเหล็กตัวเนี้ยก็ต้องได้รับการสอบเทียบโดย่ตัวมาตรฐานที่มีค่าความถูกต้องดีกว่ามันอีกทีหนึ่งเป็นลำดับชั้นขึ้นไป
ได้มาตรฐาน อา อ่าฮะ อืม
อืม
มันถึงจำเป็นว่าประเทศเราก็เลยต้องมีเพราะว่าเราเป็นคนใช้ไง ใช่ไหม
เครื่องมือมันมี
ทุกคนเป็นคนใช้ไง
ในโลกนี้มันมีอะไรที่น่าเชื่อถือ100%
อ่า
ทุกอย่างมันมีค่าความไม่แน่นอนเกิดขึ้นจริงป่ะ
ครับ อืมอืม
ตอนเนี้ยแล้วเราจะมั่นใจได้ยังไง
อืม
กับ สิ่งที่อยู่รอบตัวเราไปโรงพยาบาลเคยเจอไหมคะว่าเอาง่ายๆก็ได้ไม่เครื่องวัดความดันอาจจะดูยากเอาเครื่องชั่งน้ำหนัก
อืมอืม ครับ
เราเคยรู้สึกไหมว่าเราชั่งน้ำหนักที่บ้าน
ใช่ ไม่ตรงกัน
ดูแบบสลิมหุ่นดีพอไปถึงโรงพยาบาลเรารู้สึกว่าทำไมคุณหมอใจร้ายกับเรา
อ่าฮะ
น้ำหนักเราก็จะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเราอยากเชื่อเครื่องไหน
ก็ต้องเชื่อเครื่องที่บ้านเราเพราะว่า <laughs> เราน้ำหนักเราลดไง
แล้วเครื่อง อ่า ใช่แต่เอาในความเป็นจริงอ่ะท้ายที่สุดแล้วอ่ะเวลารักษาเนี่ย
ครับ
เราต้องเอาค่าไหนเราสามารถเอาค่าที่บ้านไปบอกคุณหมอได้ไหม
ไม่ได้ ก็ต้องเอาค่าที่คุณหมอ
ผมหนัก 60อะไรอย่างเงี้ยเออทำไมเราต้องใช้ค่าของคุณหมอ
ครับ
เพราะว่าคุณหมอต้องใช้ค่าน้ำหนักเหล่านี้ในการประเมินในการที่จะรักษาเราว่าให้ยาเท่าไหร่จริงไหมปริมาณยาโดสยาเท่าไหร่แล้วโรงพยาบาลไหนจะน่าเชื่อถือจะเห็นว่ามันจะมีระบบคุณภาพของโรงพยาบาลอยู่
ครับ ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นระบบคุณภาพที่มาจับโรงพยาบาลเขาก็บอกว่าจะให้ คนที่มาใช้บริการเกิดความมั่นใจกับระบบการทำงานของโรงพยาบาลหรือระบบการตรวจสอบรักษาของโรงพยาบาลเครื่องมือก็ต้องได้รับการสอบเทียบ
อ๋อ อ๋อนี่เราไม่เคยรู้เลยว่าโรงพยาบาลเขาก็มีการสอบเทียบตลอดอื
แบบนั้น มี
ม
สมัยก่อนพี่ยังเคยไปโรงพยาบาลใกล้ๆที่ทำงานเนี่ยไปสอบเทียบยุคที่สอบเทียบเพิ่งแบบ
ครับอ๋อ อ๋อ
จริงๆต้องบอกว่าสอบเทียบอาจจะมีมาแต่มันจะบูมมากๆตอนที่ระบบคุณภาพเริ่มเข้ามา
ก็คือกรมเราอะทำหน้าที่ไปดูเรื่องพวกนี้ด้วย
ไปสอบเทียบพี่ไปสอบเทียบเครื่องมือ
อ๋ อ งั้นขอถามนิดนึงว่าณแล้วณปัจจุบันเนี่ยเอางานหลักๆอะครับพี่กบลองขายงานนิดนึงว่าณปัจจุบันเนี่ยตอนเนี้ยที่งานแบบเจ๋งๆของกรมเรื่องเนี้ยมีอะไรบ้างฮะ
อืมอืมอืม คือจริงๆด้วย สอบเทียบของกรมวิทยาศาสตร์บริการเนี่ยเรามีมานานแล้วเนอะ
ครับ
พี่ว่าน่าจะ โหแบบ ถ้าย้อนกลับไปก็น่าจะมากกว่า30ปีอะประมาณนั้น
โอ้
ตอนนี้ด้วยความที่เซตมานานเราก็จะมีเครื่องมือที่จะให้บริการสอบเทียบเนี่ยได้หลากหลายสาขาจะบอกว่าสอบเทียบเนี่ยเราสอบเทียบเครื่องมือวัดตามหน่วยการวัด
ครับ อืม ครับ
นึกก่อนนะว่าเราอยากจะใช้เครื่องมือนั้นวัดออกมาเป็นค่าอะไรวัดอุณหภูมิวัดน้ำหนักวัดความยาว แต่ตอนนี้ เรามีหลายอันก็จริงแต่สิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นจุดที่เราก็โดดเด่นในประเทศไทยนะ มันจะมีเครื่องมือหรือพารามิเตอร์สอบเทียบบางตัวที่ ที่กรมวิทยาศาสตร์บริการเท่านั้นที่ทำได้
อืม อาทิเช่น
อาทิเช่นตอนนี้ถ้าที่พี่จะบอกว่ามีที่กรมวิทย์เท่านั้นที่ทำได้ดีที่สุด ก็จะมีเรื่องของการสอบเทียบเครื่องชั่งน้ำหนักในระดับที่น้อยกว่า1มิลลิกรัม
อืม
อันนี้เดี๋ยวแต่จะอาจจะไม่ได้แบบลงลึกนะอันเนี้ย1มิลลิกรัมแล้วก็จะมีด้านของความยาว
ครับ
มันจะมีเครื่องที่วัดความยาวเขาเรียกว่า laser distance meter เครื่องวัดระยะค่ะแต่เป็นใช้หลักการเลเซอร์
อืมอืม อืม
อันนี้ก็เป็นที่กรมวิทย์ที่ทำได้ที่เดียวที่ได้รับการรับรองระบบคุณภาพนะทั้งหมดที่พี่พูดมา
อืม ครับ
คือรับรองระบบคุณภาพ ISO IEC 17025 ซึ่งเป็นระบบคุณภาพที่รับรองความสามารถห้องแลบสอบเทียบอันนี้คืออันที่2ด้านความยาวอันที่3เนี่ยเราจะมีสอบเทียบเครื่องที่เป็นคล้ายๆเครื่องทดสอบพวกลวดสลิงหรือแม้กระทั่งเชือกขนาดใหญ่ที่ใช้ตามท่าเรือหรือตามแท่นขุดเจาะน้ำมันอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเครื่องทดสอบแรงดึงแนวนอน
อ่า
เราก็สามารถทำได้มากที่สุดจนถึง 1,000 กิโลนิวตันในประเทศไทย
อ๋อหมายถึงว่า ทดสอบแรงดึงได้เยอะที่สุด
สมมตินึกถึงมาเวลาไปเราไปแท่นขุดเจาะน้ำมันหรือท่าเรือเราจะเห็นลวดสลิงใหญ่ๆ
ครับครับ อ่าฮะ
หรือแม้กระทั่งเชือกใหญ่ๆที่เขาต้องแบบมาถึงท่าเรือต้องคล้องเอาไว้พวกนี้มันต้องทดสอบความทนทาน
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าฮะ
แล้วมันขนาดใหญ่มาก
อืม
อันเนี้ยที่กรมวิทยาศาสตร์บริการเนี่ยเรามีตัว Standard Load Cell ที่มีขนาดใหญ่
ครับ
ที่สามารถที่จะไปสอบเทียบเครื่องที่ทดสอบแรงดึงพวกนี้อีกทีหนึ่ง
อืม อืม
แล้วก็ได้รับการรับรอง 17025 ด้วยเพราะฉะนั้นหลักๆตอนนี้ที่ว่าในประเทศไทยนะเราได้ 17025 แล้วทำได้ที่เดียวก็จะมีด้านน้ำหนักที่เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักปริมาณน้อยๆน้อยกว่า1มิลลิกรัม แล้วก็จะมีเครื่องชั่งเป็นเครื่องมือวัดความยาว
อืม
Laser Distance Meter และวัดระยะทางแล้วก็คือ เครื่องที่ไปทดสอบแรงดึงแนวนอนที่ใช้ตามท่าเรือแท่นขุดเจาะน้ำมันพวกนี้
อืม
เขาเรียกว่าด้านแรงนั่นแหละ
โอเคเยี่ยมมากทีนี้ขออนุญาตย้อนกลับมาที่เรื่องของ สุขภาพนิดนึงเพราะมั่นใจว่าคนที่ฟังอยู่ตอนเนี้ยพอพูดถึงพี่กบพูดถึงโรงพยาบาลไงพูดถึงเครื่องวัดนู่นนี่นั่นของโรงพยาบาลเนี่ยของกรมมีไหมฮะ
อ่าอ่า อ๋อ ค่ะโอเคอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ สอบเทียบกรมวิทยาศาสตร์บริการเนี่ยเรากำลังที่จะขยายเพราะเราเห็นว่าช่วงนี้มันเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
ใช่
Aging Society มา
ใช่
แล้วยิ่งมีสถานการณ์โควิดซึ่งมันกระตุ้นมากเลยเรื่องของการดูแลสุขภาพเรื่องความปลอดภัยเรื่องโรคภัยต่างๆเราก็เลยมีการตั้งแลบสอบเทียบเครื่องมือแพทย์มา
ครับ อือฮึ
เพราะเรารู้ว่าเครื่องมือที่ใช้ ในโรงพยาบาลหรือแม้กระทั่งตามบ้านที่เราตรวจสุขภาพเองของคนแก่ที่บ้านรักมีเครื่องมือวัดความดันไหม
คือตั้งแต่มีโควิดนะ
อ่าอ่าอ่า
ไอ้เครื่องวัดความดันอ่ะมีให้แม่อยู่แล้ว
อ่า มีอยู่แล้วถ้าเป็นผู้สูงอายุ
ตั้งแต่มีโควิดจะมีอีกอันหนึงเพิ่มเข้ามาคือเครื่องวัดออกซิเจน
ออกซิเจนปลายนิ้ว
ใช่จะมีขึ้นมา
อีกอันนึงที่อาจจะมีมาก่อนหน้านั้นคือพวกเครื่องวัดอุณหภูมิ
อ่าอุณหภูมิไม่มี
อุณหภูมิอาจจะมีเหน็บนู่นเหน็บนี่หรืออะไรปากเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เซตเหล่านี้ขึ้นมา
ครับ อ่าฮะ
เพื่อที่จะให้เกิดความมั่นใจ ว่าเครื่องมือพวกนี้มันอ่านถูกต้องจำได้ช่วงสถานการณ์โควิดจำได้ไหม
ครับ
เราต้องมีการเช็คตัวเองทุกคนลองวัดออกซิเจนดูซิออกซิเจนคุณห้ามต่ำกว่าเท่าไหร่คะถึงจะเข้าสู่วิกฤต
จำไม่ได้อ่ะ
92 อะไรประมาณนั้นคือควรจะ 95 ขึ้นไป
อ่าอ่าประมาณนั้น ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อุณหภูมิต้องเท่าไหร่ห้ามสูงเกิน 37ไหม
37 38 37
เวลาเราไปห้ามเกิน 37 แสดงว่ามีไข้ใช่ไหมคะอันนี้คือโรคโควิดแต่ถ้าความดันเนี่ย
ครับ อืมอืมอืม ครับ
คนเป็นความดันเยอะไหมทุกวันนี้
โอ้โหแทบจะทุกคนอ่ะแก่ไปคือเป็นหมดอ่ะ
คือไม่ต้องอายุเยอะ ก็ได้แล้วเป็นเด็กวัยรุ่นอย่างเงี้ยหุ่นดีๆแบบเนี้ย
อ่าอ่าอ่า ครับอุ้ย <chuckles> ขอบคุณครับ
แต่ถ้าเกิดการ <laughs> หล่อเงี้ยหุ่นดีๆแบบนี้อาหารที่เรากินเข้าไป
<chuckles> ครับ
มันก็ทำให้เราเกิดภาวะอะไรความดันสูงได้
อืม
เราก็ต้องมีการคอยเช็คสม่ำเสมอยิ่งคนแก่เนี่ยเสี่ยงถ้าความดันสูงเกิน180มันเป็นค่าที่ทำให้เส้นเลือดในสมองแตกได้
อืม อืม อืม
อันนี้ที่พี่พูดเนี่ยเพราะว่า
อืมอืมอืม
ตัวพี่เองอ่ะพี่เค
ครับ
ยมีอาการความดันสูงแต่เกิดจากโรคอื่นที่มัน
ครับ
มีผลข้างเคียงทำให้ความดันเราสูงนะ
อืม อืม
คือเราก็ไปหาหมอเนี่ยแหละวัดความดันปกติหมอก็ตกใจเอ๊ะทำไมหัวใจเต้นเร็วทำไมความดันสูง
อ่าฮะ ครับ
ก็เข้าห้องเพื่อแบบว่าห้องวัดความถี่ไอ้คลื่นหัวใจอีกทีหนึ่ง
อืม
ก็ยัง confirm ว่าหัวใจเต้นเร็วความดันก็สูง180
อืม ครับ
คือพี่แค่ walk in ไปเนี่ยหมอแบบให้พี่แซงคิวเข้าไปพบหมอก่อนได้เลยคือคนที่จองต้องรอนะอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
พี่ก็เลยรู้ว่า180ที่เขาว่าเนี่ยหมอบอกว่าเอ้ยเนี่ยมันเป็นค่าที่แบบ
มันคือวิกฤต อ่า
เส้นเลือดในสมองจะแตกนะประมาณนั้น
อ่า
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยความดันรู้ไหมว่ามีค่าความดันกี่ตัวเวลาเราวัดออกมา เวลาเราได้ผลการตรวจวัดสุขภาพ
อันนี้ ความรู้แบบ ต่ำเตี้ยมากเลย
ไม่ไงจำผลตรวจสุขภาพเราได้ไหมอยู่ที่ร้อยเท่าไหร่
จำไม่ได้อะ
อ๋อมันอาจจะเป็น120/80 130/80
อะไรประมาณนั้นมันจะมีค่าสูงสุดมี
ตัวบนกับตัวล่าง
ค่าต่ำสุดตัวล่างเงี้ย
โอเคตัวบนเนี่ยเป็นค่าความดันที่หมายถึงตอนที่ตัวหัวใจเนี่ยมันสูบฉีด
ครับ
บีบบีบ
อือฮึ
บีบนะหัวใจบีบเพื่อเอาเลือดไปเลี้ยงร่างกาย
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวล่างเนี่ยจะเป็นตอนหัวใจคลายตัว
อ๋อ
มันก็จะต่ำกว่าหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาเราต้องแบบบีบเพื่อเอาเลือดไปเลี้ยงร่างกายมันต้องใช้แรงดันเยอะ
อ่าฮะ
พอร่างกายเราตั้งขนาดเนี้ยต้องบีบเพื่อเอาเลือดจากหัวใจไปเลี้ยงต่ออะไรเงี้ย
อืม ครับ
ตอนนี้เครื่องวัดความดันเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆกรมวิทยาศาสตร์บริการเนี่ยเราเซตแลบเครื่องมือแพทย์มามีหลากหลายเครื่องมือมาก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสอบเทียบเครื่องมือวัดความดันแบบพกพาที่เราเห็น
อือฮึ อืม
หรือแม้กระทั่งไอ้เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว
อืม
เราก็มีหรือแม้กระทั่งเป็นตัวเครื่องที่วัดสัญญาณชีพตามโรงพยาบาลที่เราเห็นข้างเตียงคนไข้
อืม
แล้วก็จะมีสัญญาณชีพเป็นคลื่นอ่ะตึ๊ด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 ถ้าไม่มีสัญญาณชีพเป็นไง ตืดเส้นตรง
ก็ อ่าฮะ
แบบนั้นมันก็จะวัดทั้งอะไรนะอัตราการเต้นหัวใจใช่ไหมความดัน pulse rate ทั้งหลาย
อ๋อ ครับ
แล้วก็จะมีแม้กระทั่งตัว เกี่ยวกับความสวยความงามเราก็จะมี พวกที่จี้หูจี้กระจี้ไฝ
มัน
ถ้าเกิดพวกเนี้ย
อืม
ค่ามันผิดเพี้ยนไป แล้วคิดดูดิเขาเอาอะไรมาจี้เราไฟฟ้ามาจี้เราเงี้ยอันตรายไหม
อ๋อหมายถึงว่าถ้าจี้แรงไปก็อาจจะแบบมีผลกระทบกับผิวหนังเรา
ใช่ ใช่แต่มีข่าวออกเสมอคุณไปคลินิกที่ไม่น่าเชื่อถือเนี่ยคุณไป
อ๋อ อ่า
ทำนู่นทำนี่ไปขัดไปกอแล้วผิวไหม้อะไรเงี้ย
ครับ
ประมาณนี้ตอนนี้เราอ่ะก็มีหลายเครื่องมือแม้กระทั่งเครื่องมือที่สอบเทียบไอตัววัดอุณหภูมิ
ครับ
ของร่างกายของหน้าผากอะไรเงี้ยแต่เนี้ยเราก็ต้องให้เกิดความเชื่อมั่นต้องขอระบบคุณภาพใช่ไหมที่พี่บอก
อืม อืม อ่าฮะ
ISO IEC 17025ตอนนี้ของกรมวิทย์เราเนี่ยก็ได้รับการรับรอง
อ่า เฮ้ย
ระบบคุณภาพสำหรับการสอบเทียบไอ้เครื่องวัดความดัน
ครับ
เขาเรียกว่าเป็น blood pressure เนื้อเครื่องวัดความดันเลือดแบบไม่รุกล้ำเอาชื่อจริงๆก็คือ non invasive blood pressure อันนี้เป็นชื่อที่ทางผู้รับรองให้มาเลยนะ
โอเค อ่า
เพราะว่ามันไม่ได้ทิ่มไปที่เส้นเลือดเรา มันแค่พันรอบ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้รุกล้ำร่างกายมนุษย์
อืม อืมอืม
มันก็เลยเป็น non invasive ก็คือ NI BP ก็ blood pressure
อืม
ก็เพราะฉะนั้นก็คืออันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ เรามีความตั้งใจอยากที่จะแบบ ดูแลสุขภาพแบบอยากจะช่วยวงการสุขภาพวงการการแพทย์อะไรอย่างเงี้ยให้น่าเชื่อถือมากขึ้นเพราะว่าของที่เราซื้อมาเนี่ยหลากหลายทั้งนำเข้าสั่ง Shopee นู่นนี่นั่น เราก็จะเจอว่าแบบเราวัดที่บ้านค่านี้
ใช่
แล้วไปที่โรงพยาบาลอีกค่าหนึ่งหรือแม้กระทั่งวัดเครื่องเพื่อนเป็นเครื่องยืมเพื่อนมาเราก็วัดเป็นเครื่องเราเราก็วัดเราอาจจะรู้สึกว่าค่ามันไม่เท่ากันและตัวไหนล่ะที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นก็ที่กรมวิทย์อะค่ะเราสามารถให้คำตอบได้ว่าเครื่องของคุณนั้นอ่านถูกอ่านผิดเท่าไหร่
อืมโอเคเลยแล้วอย่างนี้พอฟังเสร็จแล้วอะเราจะเริ่มแบบ
ตรงนั้น
เราจะเริ่มลังเลแล้วว่าเครื่องวัดที่บ้านเราอะถูกต้องหรือเปล่า
อืมอืมอืม
เครื่องวัดความดันเครื่องวัดออกซิเจนอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะ ถือเครื่องอะมาหาพี่กบเลยได้ไหมที่กรมแบบว่าช่วยดูให้หน่อยอะไรเงี้ยหรือมีช่องทางไหนไหมที่จะทำให้สามารถที่จะ
ค่ะ อืม
แม่แม่หรือคนที่มีเครื่องพวกเนี้ยจะได้มั่นใจว่าเออเครื่องฉันแม่นยำนะอะไรเงี้ยพี่กบ
อืม อืมคือจริงๆแล้วเนี่ยเราอะเปิดให้ เปิดอยู่แล้วล่ะให้ประชาชนหรือใครก็ได้ที่จะเอาเครื่องเนี่ยมาตรวจสอบที่กรมวิทย์ได้
ครับ
แต่เราก็มีปกติถ้ามาเข้าสู่ช anel ปกติเนี่ยมันก็จะมีค่าธรรมเนียมใช่ไหม
ครับครับ
มีค่าบริการอะไรอย่างเงี้ยไปแต่เรามี โอกาสอีเวนต์พิเศษ
อ่าครับ
โอเค
อ่าอ่าอ่า
ด้วยกระทรวงอวเราก็จะมีแบบอีเวนต์อะไรที่ตอบแทนให้ประชาชนได้รู้จักด้านวิทยาศาสตร์เนอะแล้วกรมวิทยาศาสตร์บริการเราก็เข้าร่วมประจำ
อ่า อ่าฮะ
ตอนนี้ในงานอวแฟร์ที่จะเกิดขึ้นเดือนสิงหาคม
ครับ
ถ้าพี่จำไม่ผิดก็คือ9ถึง17
17สิงหาอืม
สิงหาคมใช่ ก็ต้องบอกว่าผู้บริหารของกรมเนอะ
ครับ
ก็จะเอางานสอบเทียบเนี่ยไปออกแสดงที่อวแฟร์
ครับ
ซึ่งในงานนี้ค่ะพี่อ่ะ ก็จะเปิดให้ประชาชนทั่วไปหรือใครก็ได้ที่มีเครื่องไอวัดความดันตัวเนี้ย สามารถที่จะเอามาที่บูธเราได้เลย
ฟรีนะฮะ
ฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย
ย้ำนะฮะพี่กบ
ฟรีฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
อันนี้คืนคำไม่ได้แล้วนะครับ ฟรีนะฮะ <laughs> โอเค
นโยบายผู้บริหารเราใจดีค่ะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
เยี่ยม
สามารถที่จะเอามาได้ นอกจากเครื่องวัดความดันแล้วจะมีเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วที่เราก็จะเสริมให้ว่า
ครับ
สามารถที่จะนำมาตรวจสอบได้ที่บูธของวส
ของวสปีนี้มาในธีมอะไรครับพี่กบครับ
ธีม DSS เที่ยงตรงทุกองศาใช่
ทุกองศาใช่แล้วนะครับคือ
ตอนนี้เรานำร่องด้วยอันนี้
นะครับก็สามารถที่จะนำเครื่องวัดความดันหรือเครื่องวัดออกซิเจนเนี่ย
อืม
มาที่บูธได้เลยบูธ E06 โซน
อืม
E นะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
อ๋อ
9-17 สิงหาคมและนอกจากการที่จะมาสอบเทียบมาดูว่าเครื่องมือของตัวเองเนี่ยถูกต้องไหม
อืม อืมอืม
มีกิจกรรมดีๆในงานอีกเยอะมากนะฮะของรางวัลแจกก็เยอะเกมก็เยอะครับ
อืม เยอะมาก
อยากจะให้มาลองทดสอบฝีมือกันว่า สิ่งที่เราคิดว่าเรามีความแม่นยำความสามารถของเราอย่างเงี้ยแม่นยำจริงหรือเปล่ามีเกมสนุกๆภายในบูธอีกเยอะแยะมากมาย
อ
นะครับ
ืมดีดี
กับงาน อว.แฟร์ ปีนี้
อืมอืมอืมโอเค
ครับผม ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยฝากแม่ๆนะครับที่ดูอยู่นะครับใครมีเครื่องมือเครื่องวัดความดันเครื่องวัดออกซิเจนแบกมาได้เลย
อืม ได้หิ้วมาได้
ไปเจอพี่กบที่บูธ
เจอบางวันนะคะ
<laughs> เจอบางวัน <laughs> จะมีเจ้าหน้าที่น้องๆ
<laughs> เจอน้องๆ มีน้องๆแลบสอบเทียบเครื่องมือแพทย์เนี่ยแหละ เขาอยู่ standby
ครับสงสัยอะไรก็เดินไปสอบถามตรงนั้นได้
อืม ได้ได้ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่กบมากๆเลยกับ EP ที่มีสาระมากๆและผมคิดว่ามีความจำเป็นนะ
ค่ะ อืมอืม
โดยเฉพาะเครื่องมือแพทย์จำเป็นมาก
อืมอืมได้
ก็ฝากไปด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับรายการ Deep Talk ที่ช่องของกรมวิทยาศาสตร์บริการนะครับเพราะว่าตอนนี้ ยอดวิวเยอะขึ้นมาแล้วนะฮะแต่ว่ายอดติดตามยังน้อยนิดนึงนะครับฝากติดตามไปด้วยกับ
อืม
Deep Talk รายการดีๆแบบนี้นะครับเอาไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับนี้ผมกับพี่กบต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อยากเห็นอนาคตเป็นไปได้ แบบสิ่งที่คุณคิด มาเจอกันที่งานอวแฟร์งานแฟร์ที่รวบรวมความรู้ นวัตกรรม เทคโนโลยี How to และโอกาสไว้รอ creator ทุกคน 9-17 สิงหาคมนี้ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วเจอกัน